พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมภาคพิชานกแล นิติศาสตร์บัณฑิต ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ วันนี้ทีมพวกเรามีความรู้ข้อกฎหมายมาบอกให้ฟังในหัวข้อเกี่ยวกับคดีหรือข้อพิพาทที่สามารถไกล่เกลี่ยกันได้ ประเภทคดีที่อาจจัดให้มีการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทได้ ได้แก่ หนึ่ง คดีแพ่งทั่วไป สอง คดีอาญา โดยความผิดที่เข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ย มักเป็นความผิดที่ยอมความได้ เช่น กระทำอนาจาร ทำให้เสื่อมเสียเสรีภาพ หน่วงเหนี่ยวกักขังผู้อื่น เปิดเผยความลับ หมิ่นประมาท ฉ้อโกง โกงเจ้าหนี้ ยักยอกทรัพย์ ทำให้เสียทรัพย์ บุกรุก สาม คดีอาญาที่ราษฎรเป็นโจทก์ฟ้องเองโดยลำพัง คดีที่สามารถจัดให้มีการไกล่เกลี่ยได้ก็จะมีตามนี้ครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ท่านไลฟ์ ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อ ขอบคุณที่ท่านบอกต่อ และขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ สวัสดีครับ